ผลที่ 7 ผลอินุอินุโมเดลสุนัขจิ้งจอกเก้าหาง เป็นผลไม้ปีศาจสายโซออนพันสัตว์มายา ผู้ครอบครองพลังคนปัจจุบันก็คือกัปตันเรือลำที่ 6 ของกลุ่มโจรสลัดหนวดดำแคทเธอรีนาเดวอนอดีตนักโทษเลเวล 6 ของคุกนรกยักษ์อิมเพลดาวซึ่งจากพลังของผลอินุอินุโมเดลสุนัขจิ้งจอกเก้าหางมันก็ได้ทำให้ตัวของแคทเธอรีนาเดวอนนั้นมีความสามารถในการเปลี่ยนร่างกายเป็นสุนัขจิ้งจอกเก้าหางได้ และความสามารถที่ถูกเปิดเผยมาในปัจจุบันนั้น ผู้ใช้ก็จะมีความสามารถในการลอกเลียนแบบและเปลี่ยนร่างกายของตนเองให้เป็นบุคคลหรือสิ่งมีชีวิตอื่นๆได้ อย่างเช่นในช่วงเหตุการณ์ที่โมเรียบุกเข้าไปบนเกาะฮาจิโนสึเพื่อทำการตามหาตัวของอับซาลอม ตัวของเดวอนก็ได้ทำการเปลี่ยนร่างกายของตนเองให้กลายเป็นอับซาลอมเพื่อหลอกล่อตัวของโมเรีย ซึ่งเรานั้นก็ต้องมาติดตามกันต่อไปว่านอกจากความสามารถที่ถูกเปิดเผยมาจนถึงปัจจุบันนั้น ผลปีศาจผลนี้จะยังมีความสามารถอื่นๆอีกหรือไม่ เพราะเนื่องจากพลังของผลปีศาจสายโซออนพันสัตว์มายาหลายๆผลนั้นก็ค่อนข้างที่จะมอบความสามารถที่หลากหลายให้กับตัวของผู้ใช้นั่นเองครับ
あら。